มีจริงหรอ จ่ายแค่หมื่นเดียว แต่ได้มือถือสเปคครบทุกด้าน มีแน่นอนค่ะทุกคนสำหรับมือถือนะคะ ที่แทบจะครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตแรง ตัวเครื่องไม่ร้อน กล้องสวย แถมมี AI อีกด้วย เพราะว่านี่คือ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องใน A Series นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปแต่ความสามารถเขาเนี่ยไม่แพ้รุ่นพี่อย่างแน่นอนค่ะ เดินคู่กับ เอ ห้าหก หรือว่า เอ สามหก เนี่ยไม่อายอย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทีมงาน mx ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ Design กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สีที่เราได้มานะคะ ทุกคนเป็นสี light green ค่ะ สีเขียวเหนียวซับสุดๆ และอีกหนึ่งสีนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ Design ของน้องเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขนาดนะคะสามารถพกพาได้ง่ายสะดวกอีกด้วยค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ แค่ สองร้อย กรัมเท่านั้น Design กล้องหลังแบบใหม่เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง เอ ห้าหก แล้วก็ เอ สามหก เลย แถมหน้าจอนะคะจะเป็น Super AMOLED Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สัดส่วนขอบจอนะคะ บางลงกว่ารุ่น เอ สองห้า เอาไว้ดูหนังดูซีรีส์เสพคอนเทนต์ออนไลน์แบบเต็มตา สีสันสดใสอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ Galaxy A สองหก ห้า จี ยังเป็นรุ่นแรกในซีรีส์ เอ สอง เลยนะคะ ที่ได้รองรับการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด ค่ะ กันน้ำลึก หนึ่ง เมตร ได้นานถึง สามสิบ นาทีเลยค่ะ สำหรับสเปคของ Galaxy A สองหก ห้า จี นะคะ มาพร้อมกับ One UI เจ็ดจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็ Android สิบห้า ค่ะ ใช้ชิป Exynos นะคะ หนึ่งสามแปดศูนย์ ค่ะ เป็นชิปที่เคยใช้ใน เอ ห้าสี่ มาก่อนแล้วค่ะ
ข้อดีคือเป็นชิปที่ออกมาในท้องตลาดแล้วนะคะทำให้การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย
ถูกปรับปรุงให้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้งานแอป หรือว่าเล่นเกมเนี่ยก็ทำได้เสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมทั้งมีระบบระบายความร้อนนะคะ ที่ใหญ่ขึ้นจากรุ่นก่อนถึง สามจุดเจ็ด เท่าเลย ช่วยการเล่นเกมหรือการใช้งานหนักๆเนี่ยได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของความจุนะคะ รุ่นนี้มากับแรม แปด กิก และรอมขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ แถมเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึง สอง เทราไบต์อีกด้วย จะถ่ายกี่รูปกี่คลิปไม่ต้องกลัวเมมเต็มเลยค่ะ แบตเตอรี่นะคะของเครื่องมีความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะ ตอบโจทย์คนที่ต้องการใช้งานมือถือได้แบบนานๆเลยค่ะ เพราะว่าสามารถอัปเกรดระบบปฏิบัติการได้ถึง หก เวอร์ชันเลย แล้วแผ่นความปลอดภัยนะคะ หก ปีเลยค่ะ จ่ายครั้งเดียวนะคะ ก็สามารถใช้งานเจ้าตัวนี้ได้แบบยาวๆเลยค่ะ มาถึงเรื่องการใช้งานทั่วไปนะคะ ไอตาเนี่ยได้ลองน้องเขานะคะ
ไปใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น
ดูหนังฟังเพลงถ่ายฟีดหรือว่าเปิดเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยโดยรวมนะคะทำออกมาได้ดีไม่แย่เลยค่ะ แต่จะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยค่ะ เมื่อเราเปิดหลายๆแอปพร้อมกันแต่โดยส่วนตัวสำหรับไอตาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยค่ะสำหรับ Galaxy A สองหก ห้า จี นะคะ ในราคาหมื่นต้นๆ ใช้งานทั่วไปได้ดีขนาดนี้ ข้อนี้ถือว่าผ่านค่ะ ในเรื่องการเล่นเกมนะคะไอตาเนี่ยได้ลองเล่นเกม อาร์ โอ วี มาให้ทุกคนแล้วค่ะ สามารถเล่นเกมได้แบบไม่กระตุกเลยค่ะแล้วก็สามารถเล่นได้แบบลื่นไหลยาวๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของความร้อนนะคะ ทุกคนถามว่าตัวเครื่องมีความร้อนไหมส่วนตัวไอตาแต่คิดว่าก็อุ่นๆขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ไม่ร้อนมากค่ะ ถือว่าสมกับที่รอบนี้นะคะ เขาใช้ชิป Exynos หนึ่งส สามแปดศูนย์ กับตัวระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นถึง สามจุดเจ็ด เท่าค่ะ คือเข้ามาช่วยด้านนี้จริงๆเลยค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องพูดถึงก็คือความสามารถด้าน เอ ไอ ของ Galaxy A สองหก ห้า จี นั่นเองค่ะ ที่มีมาให้เหมือนใน เอ สามหก เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Circle to Search นะคะ เอ ไอ ลบวัตถุ On Screen Assist Read Aloud ค่ะ จะขาดเพียงแค่ Best Face Auto Trim Instant Slow Motion Video ที่มีมาให้ใน เอ ห้าหก เท่านั้นค่ะและที่ชอบเลยก็คือ Edit Suggestion ค่ะ ฟีเจอร์ให้ เอ ไอ นะคะ ช่วยแนะนำการแต่งรูปนั่นเองค่ะ ที่ช่วยแนะนำว่าเราควรแต่งหรือแก้ไขอะไรในรูปนี้บ้าง ปัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกหมดเลยค่ะ ว่าจะลบเงาลบแสงสะท้อนต่างๆ บอกเลยว่าง่ายมากเลยค่ะ ให้ เอ ไอ นะคะทำให้เราเลยค่ะ นี่เขาก็สามารถลบเงาลบแสงสะท้อนต่างๆ ออกให้เราได้เลยค่ะส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็จะมี Knox Vault ค่ะ ที่ช่วยป้องกันเครื่องระดับฮาร์ดแวร์ รหัสผ่านนิ้วมือเก็บไว้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ และยังมีโหมดป้องกันมิจฉาชีพ Auto Blocker ค่ะ เปิดไว้นะคะ เพื่อบล็อกมิจฉาชีพออนไลน์ บล็อกแอปนะคะ ที่ติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาต เอส เอ็ม เอส ลิงก์ปลอม รูปภาพติดไวรัส ป้องกันการแชร์แกลเลอรี่โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ หรือว่าจะเป็นฟีเจอร์ Thief Protection นะคะ ฟีเจอร์ป้องกันการโจรกรรม ฟีเจอร์ใหม่จาก One UI เจ็ด ค่ะ ที่จะป้องกันไม่ให้โจรนะคะ เปลี่ยนแปลงการตั้งค่าที่ละเอียดอ่อนของโทรศัพท์เราได้ ถึงแม้จะรู้รหัสผ่านของเราค่ะ มาในเรื่องกล้องนะคะของ Galaxy A สองหก ห้า จี ค่ะ มาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหลังนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทำให้ภาพเนี่ยสวยคมชัดอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ค่ะ แล้วก็ยังมี Auto Focus นะคะ ทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะกล้อง ultra wide นะคะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลค่ะ เก็บภาพได้ครบทั้งระยะใกล้และก็ไกลค่ะ ยังมีกล้อง macro นะคะ สอง ล้านพิกเซลสำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้นั่นเองค่ะ และยังมีฟิลเตอร์นะคะ ให้ใช้เหมือนรุ่นพี่อย่าง A Series เลยค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิสี contrast ระดับสีได้อีกด้วยค่ะในเรื่องของกล้องนะคะ ไอตาได้ลองเอาไปถ่ายรูปเล่นแล้วค่ะ ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากทุกคนไม่แย่เลย เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ ขึ้นรูปให้ดูเลยค่ะ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังที่ไอตาได้ลองถ่ายไว้ค่ะในเรื่องของวิดีโอนะคะ ถึงจะเป็นตัวน้องนะคะ แต่ก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ค่ะ มาพร้อมระบบกันสั่นนะคะ โอ ไอ เอส ค่ะ แต่วิดีโอแบบ โฟร์ เค นะคะ สามารถถ่ายได้แค่กล้องหลักเท่านั้นค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ราคานะคะสำหรับ Galaxy A สองหก ห้า จี นะคะ ราคาเปิดตัวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ กับความจุแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ บอกเลยว่าราคานี้สบายกระเป๋าสุดๆค่ะ แล้วก็คุ้มค่ากับสเปคที่ได้นะคะ ราคานี้กับเจ้าตัวนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ ใครนะคะที่ต้องการมือถือในราคาเพียงแค่หมื่นต้นๆนะคะ ได้ชิปเซ็ตที่เร็วแรงตัวระบายความร้อนที่ใหญ่กว่าเดิม กล้องสวยคมชัดนะคะ มาพร้อมกับวิดีโอ โฟร์ เค ในเลนส์หลักเหมือนรุ่นพี่ แถมยังมี เอ ไอ นะคะ ช่วยแต่งรูปได้อีกด้วย สเปคเกือบเท่ารุ่นพี่ แต่ราคาถูกกว่าเยอะเลยค่ะ Galaxy A สองหก ห้า จี ต้องเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คนตามหาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Galaxy A สองหก ห้า จี ใครสนใจรุ่นนี้อยู่ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์คุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย